เอาแม่งเลยอู้ อุ้ย ไป ตอนนี้ลมบนแรงดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่9ธันวานะครับ2568นะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่บ้านอีก1วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องกลับไปทำงานต่อแล้วนะครับ ก่อนจะกลับนะขอ สักยกหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ พบลมนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวผมเอา2ห้องนะครับตัวเล็ก120เซน สีส้มตัวเก่านะครับตัวนี้ก็เล่นมา กี่ปีแล้วล่ะประมาณปีนี้ 2-3 ปีแล้วล่ะนะครับ ผมกระจายหางก่อนนะ2ห้องตัวนี้เป็น2ห้องก้านลานนะครับ กระจายหางก่อน ผมดูลมล่างแล้วนะครับ มันไม่ค่อยแรงจัดนะ เราน่าจะใช้วิธีการล้างเชือกแล้วปล่อยขึ้นไปเนี่ยน่าจะไม่ work นะครับ เดี๋ยว เราไปพิงต้นไม้ดีกว่านะครับเราวิ่ง เดินไปพิง ต้นข้าวโพด ได้อยู่ ลองดู ขี้เกียจเดินไปเดินกลับครับ เอาให้มันจบๆในครั้งเดียวไปเลย สนูเป็นสนูขวดน้ำเหมือนเดิมครับ หัวเป็น เศษไม้สักนะครับ คันเดิมที่เคยลงคลิปไว้อะไรครับ ว่าวถ้าเราทำดีๆนะครับ ทำให้มันแข็งแรงใช้วัสดุดีๆมันทนครับมันไม่พังง่ายๆหรอก นะ ถึงชายป่าข้าวโพดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพิงว่าวไปกับข้าวโพดนี่แหละ ผมขึ้นสายสนูม้วนแล้วก็เอาใบสนูเนี่ยพิงไว้กับต้นข้าวโพดนะครับแล้วเราจะปล่อยเชือกไป ต้องระมัดระวังนิดนึง พยายามไม่ให้มันขยับนะครับ แล้วเราถอยออกมา ปล่อยเชือกเราถอยออกมาอุ้ย ขี้ไถมันก้อนใหญ่ครับ ลมดีครับลมดี ลมดีครับ เอาเลยไหม เอาแม่งเลยอู้ อุ้ย ใจร้อนครับ เอาไหม เคลียร์หางด้วยครับ โอ้ โอ้ ล้ม ลมกำลังมาครับ รอดูเลย จะขึ้นไหม ไป โอ้ทุลักทุเล ไป ขึ้นไปเลย โอ้ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ทำไมไม่ขึ้นล่ะ หลบลมเว้ย ไป ไปเลย นั่นแหละ ปีกแข็งครับติดผ้าตึง ใส่สะบัดสะบัดสะบัดไปมาเลยครับ ไป ยาวๆมา นั่นละ ไปเลย การปล่อยว่าวของผมในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคนิดนึงครับเพราะว่า อาเขาไถไร่นะครับไถใหม่เห็นไหมครับ ไถใหม่ๆเลยแล้วมันทำให้ดินมันไม่เรียบนะครับมันเป็นก้อนที่เขาไถแปรนะครับมันก็จะเป็นอุปสรรคกับการวิ่งนะครับ เราอาจจะสะดุดล้มเมื่อกี้ผมก็ล้มไปทีนึงนะ แต่ก็ ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับผมใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวนะครับ มันก็ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ลมถึงแม้จะดีนะครับลมล่างดีนะครับแต่ช่วงเนี้ยผมก็สังเกตว่าลมบนบางทีมันก็ไม่มีนะ ผมก็โดนไปหลายรอบเหมือนกันนะครับในลมหนาวรอบนี้นะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปขึ้นรถตู้แล้วครับ เล่นสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะครับเดี๋ยวจะม้วนเชือก ลงมาเก็บนะครับแล้วก็เก็บของเตรียมตัวกลับไปทำงานต่อนะครับ ได้เล่นนิดนึงก็ยังดีครับสำหรับคนเล่นว่าวครับ นิดหน่อยเอาหมดนะครับมีเวลาขอให้ได้เล่นเถอะนะครับ แค่นี้ก็เอานะครับ ไปเตรียมตัวม้วนเชือกเก็บ ลมล่างพัดดีครับเห็นไหมครับลมล่างเนี่ยพัด แรงนะครับ ต้นไม้เนี่ยขยับเราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ลมบนแรงนะครับ แต่ไม่ได้แรงตลอดครับเดี๋ยวสักพักก็เบา ตอนนี้ลมบนแรงดีครับ ก่อนหน้านี้นี่มามาหายหายครับ เริ่มเบาแล้วเห็นไหมครับ เอียงเอียงนะ ปรับสายเข้าซะหน่อยดีกว่า เอียงไปทางซ้ายมือ ลมเริ่มเบาครับ มาอีกระลอกแล้วครับลมแรง มาไหม ยังไม่มาไม่มา มาไหม ตอนนี้ผมสาวเชือกเก็บว่าวลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลมล่างนะมีนะมีทุกวันเลยแต่ลมบนเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนเลยครับ เราก็ต้องกล้าที่จะวิ่งวัดขึ้นไปครับ ไม่งั้นก็จะไม่รู้เลยครับว่าลมบนมันมีไหม คลิปนี้ก็พอได้เล่นอยู่ครับ ได้เล่นอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ มีจังหวะให้สนูดังๆ ให้เราได้ฟังแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ชื่นใจแล้วนะครับ ตอนนี้แฟนผมก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปแอบชมนะครับ ก็ไปดูกันได้ที่ช่องฝนฝนลพบุรีนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ที่พวกเราทำกันนะครับ ก็รบกวนนะครับ กดติดตามกดหัวใจมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะเข้ามาตอบทุกๆคอมเมนต์เช่นเคยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบายครับ